สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ นี่ก็จะสิ้นปีเก่า และต้อนรับปีใหม่ อีกไม่นานนี้ เชื่อว่าหลายคนคงจะมองหาสิ่งที่เสริมโชคลาภหรืออาหารมงคล เรียกทรัพย์ตอนปีใหม่ใช่ไหมคะ คลิปนี้ Secret True มีอาหารมงคลที่จะแนะนำให้กับทุกคนค่ะ อาหารมงคลคืออาหารที่เชื่อกันว่า กินแล้วจะช่วยเสริมให้ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเงินทอง เจริญก้าวหน้า ซึ่งถือว่าเป็นอาหารที่เหมาะสำหรับมื้อพิเศษ สำหรับเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เนื่องจากสามารถหากินได้ง่าย รสชาติดี ในขณะเดียวกันก็มีความหมายมงคล โดยคนไทยส่วนใหญ่ เชื่อว่าหากกินอาหารมงคลในปีใหม่แล้ว จะช่วยเสริมสิริมงคล โชคลาภ สุขภาพร่างกาย แข็งแรงตลอดทั้งปี อาหารมงคลสิบอย่าง กินอะไรแล้วโชคดีตลอดปี อย่างที่หนึ่ง โทชิโคชิโซบะ แปลความหมายโดยตรงว่าโซบะข้ามปี โดยคนญี่ปุ่น นิยมกินในช่วงปีใหม่ มาตั้งแต่สมัยเอโดะ เนื่องจากเชื่อว่า กินแล้วจะอายุยืนยาว ปราศจากอุปสรรค อย่างไรก็ดี การกินโซบะนี้มีความเชื่อหรือมีชื่อที่แตกต่างกันตามแต่ละพื้นที่ อาจจะมีการใส่วัตถุดิบเพิ่มตามความชอบ ทั้งนี้ส่วนใหญ่จะนิยมกินเพราะเชื่อว่าอายุจะยืนยาว สอง ทับทิม ทับทิมถือเป็นผลไม้มงคลปีใหม่ มีความหมายที่ดี ซึ่งคนส่วนใหญ่เชื่อว่าการกินทับทิมจะสามารถช่วยป้องกันอันตราย ป้องกันสิ่งไม่ดี โดยส่วนใหญ่จะนิยมกินผลสด หรือกินน้ำทับทิมคั้นสดต้อนรับปีใหม่ เนื่องจากสื่อถึงความหมายดีแล้ว ทับทิมยังมีวิตามินและคุณค่าสารอาหาร ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย สาม ปลา เดิมที คนจีนเชื่อว่าการกินปลาในช่วงปีใหม่นี้ จะทำให้ชีวิตเจอแต่เรื่องดีๆ ร่ำรวย มั่งคั่งตลอดทั้งปี เนื่องจากคำว่าปลา ในภาษาจีน คล้ายกับคำว่า อุดมสมบูรณ์ ซึ่งในระยะเวลาต่อมา ความเชื่อนี้ก็ขยายไปยังพื้นที่อื่น รวมถึงประเทศไทย กลายเป็นอาหารมงคล ความหมายดี ที่หากินได้ง่าย สามารถนำไปปรุงอาหารได้หลายรูปแบบ ซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการสูง สี่ ขนมไทย ตระกูลทอง ไม่ว่าจะเป็นทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง หรือขนมไทยที่มีชื่อทอง สีเหลืองอร่าม หน้าตาสวยงาม มักเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับความเชื่อที่ว่า กินแล้วจะร่ำรวยเงินทอง มีโชคลาภเข้ามา ทำให้คนไทยส่วนใหญ่ จึงนิยมนำขนมเหล่านี้ มาร่วมงานมงคล และกินต้อนรับปีใหม่ที่จะถึงนี้กันด้วยค่ะ ห้า ลาบ ลาบเป็นเมนูอาหารรสเด็ดจากภาคอีสาน ที่พ้องเสียงกับคำว่าลาภ ซึ่งหมายถึง สิ่งที่มักจะได้มาโดยไม่คาดคิด ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภ เงินทอง หรือเรื่องดีๆ อีกทั้งเมนูนี้ยังสามารถทำง่าย กินได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ จึงกลายเป็นเมนูอาหารมงคล หรือในงานบุญ หรืองานเลี้ยงต้อนรับปีใหม่ โดยนิยมทำลาบเลี้ยงแขก หรือผู้ที่มาช่วยงาน หก ขนมจีน อาหารมงคลเสริมดวงที่หากินได้ง่าย ราคาไม่แพง และอิ่มท้อง คือขนมจีน โดยความหมายของอาหารชนิดนี้จะคล้ายกับเส้นโซบะ คือเชื่อว่ากินแล้วจะอายุยืนยาว เสริมสิริมงคลให้ชีวิตตามความยาวของเส้นขนมจีน แน่นอนว่าคนไทยส่วนใหญ่จึงนิยมทำกินในช่วงปีใหม่ หรือในช่วงที่มีงานมงคล เจ็ด เต้าหู้ เต้าหู้กลายเป็นวัตถุดิบของอาหารมงคล เพราะนอกจากจะดีต่อสุขภาพแล้ว คำว่าเต้าหู้ในภาษาจีน ออกเสียงคล้ายกับคำว่าความสุข ดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงนิยมนำมาประกอบอาหาร เช่น เต้าหู้ทอด เต้าหู้นึ่ง เต้าหู้ทรงเครื่อง หรือผัดกับถั่วงอก เชื่อว่าจะมีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป แปด องุ่น หนึ่งในผลไม้มงคลปีใหม่ หากกินองุ่น สิบสอง ลูก ซึ่งเปรียบเสมือนเดือน สิบสอง เดือน จะช่วยให้โชคดี มีโชคลาภ ปราศจากโรคภัย โดยจะมีเงื่อนไขคือ เริ่มกินตอนเที่ยงคืนตรง จากนั้นให้กินเรียงต่อไปเรื่อยๆให้หมดก่อน เที่ยงคืนหนึ่งนาที หรือครบก่อนเวลา สิบสอง วินาที ชีวิตก็จะพบเจอแต่เรื่องราวดีๆ มีความสุขตลอดทั้ง สิบสอง เดือน เก้า โดนัท หลายๆประเทศทั่วโลก นิยมกินโดนัทเป็นอาหารเช้า ซึ่งนอกจากจะมีหลายรสชาติ หน้าตาน่ากินที่ช่วยเพิ่มพลังงานได้แล้ว ยังถือเป็นอาหารมงคล ความหมายดี เพราะมีความเชื่อว่าโดนัทที่มีรู สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ทั้งทรัพย์สิน เงินทอง และสุขภาพ ตลอดทั้งปี สิบ ผัดถั่วงอก เมนูเกี่ยวกับถั่วงอก เป็นอาหารสายมู เสริมดวงที่หลายๆคนชื่นชอบ เนื่องจากใช้เวลาปรุงอาหารไม่นาน รสชาติดี และมีประโยชน์และสารอาหารหลากหลาย นอกจากนี้ ชื่อถั่วงอกยังสื่อถึงความหมายที่เป็นสิริมงคล สื่อถึงความเจริญก้าวหน้า รุ่งเรือง และงอกงาม จึงกลายเป็นเมนูเด็ดต้อนรับปีใหม่นี้ หากใครที่ยังไม่มีไอเดียว่า ปีใหม่กินอะไรดี เมนูอาหารมงคล ความหมายดี รสชาติเด็ด และผลไม้มงคลในข้างต้น อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับทำอาหารเลี้ยงฉลองต้อนรับปีใหม่ รับรองอร่อย ความหมายดี สื่อถึงความเป็นสิริมงคลอีกด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ